สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เต็มจอดีวะ นายธีร เขาบ่ได้ส่งประวัติให้
แสบ แสบข้อขนาดเลยโอ้ยตาย
พี่ทุ่มเราบ่ได้ส่งประวัติมาให้ดินายธีรู้แต่ว่า
บอกก็มาทักก็ทักถามเมืองถามว่าเบอร์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 2 3 4 1 2 3 4 5
ประวัติเก่าเออ ธีรเจตยินดี
25ธีรเกียรติยินดีอายุ26ปีบอก
บ่รู้
26แล้วล่ะคือดำทะบุทั้งยังไปยังมาคือดำแท้
คือดำแท้
ก็กูหายจากมาจอดเนี่ยสิเนาะ
นามสกุลยินดีเด้เนาะ
อืม
ธีร
แข่งถ่ายว่าอย่างนี้
อายุ 26ปี
แมนบอเบิ้งถามมีทุ่มเบิ้งหกกันไหมนั่น1 6 6 7 8 9 10 1 2 3มาถามเลยแต่มานั่งมาถามแล้วมานั่งขายของเพราะว่าบ่ยังไรเพราะว่าเขาล่างไรเพราะว่ามันหัวติดจ่ากันอีกนิดหน่อยแล้วล่ะ7
เออเออมันมาถามเลยบ่
8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 11 12 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8บวก2พี่จัดอย่างแอร์เฮาก็ปีขี้หายคือสิ แต่น้ำมันเป็นมาเปิดแต่แอร์1 2 3 4
นั่งก่อนนั่งก่อน มาให้เอื้อยสัมผัสได้ว่าก่อนก็ได้รองเท้า
ถ้าเกิดผู้ใดก็ขี้ลายแท้
อายุเท่าใดแล้ว
25ครับ
25 มัน26บอก
25
คือมาผู้เดียวแข่งกันทั้งในเบิด
อาวุธมอใดมาสมัคร
วุฒิป .6
1 2 3 4 5 6 7 8 9พวกนั้นไปใช้หมดกลับบ้านมาแล้ววะ
ป .6
แยกย้ายกันเบิด
รองเท้าใส่ใส่อะไรแล้วเนาะ
แยกย้ายกันหมดแล้ว 40
41เหรอ
42แยกย้ายกลับบ้านแล้วว่าทีละตัวผู้เดียวบ่
42
บ่แยกย้ายอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ
สุดหมีก็น่าจะสุดแอล
พักเฮ็ดงานเนี่ย
เขาอยู่โรงแรม
มากันสักใช่พี่บ่านี่มาแก่งกับกันบ่ มันคนละคน คนละแก่งดีกว่าเนาะ
คนละแก่
วาริสภูมิกันบ่แม่นบ่
ชื่อหยังวะ
ยกผิด ศักดิ์ชัย
จำบ่ได้
อันนี้ละแก่งพวกนี้ล่ะ
เอาเบอร์โทรให้เอื้อยแหน่
ตระกูลนี่ล่ะวาริสภูมิเนี่ย
จำได้บ่
จักเบอร์
จำเบอร์เจ้าของได้บ่
ตอน
092
ตอน ตัวไป
092
ตัวไปตอนโควิดมันบ่
527
527
1820
โควิดพอดีบ่ตอนไป
1820
ผมไปช่วงปีเลยวะ
โควิดพอดีอ่ะมันก่อนโควิด
ก่อนโควิดมาครับ
คนนั้นก็ไปนี่ละไล่ตอนโควิดนี่แหละพากัน
ไปไลๆก็ลาตีหรือเปล่า
นั่นแหละประมาณนั้น
192 ปฏิสัน
ลาตีคิดฮอดลาตีบ่
ชานรงค์
ได้เมียไปคือเห็นมีเมียอยู่พักหนึ่ง
ได้ส่ำนั้นได้
ไหน
มานั่งถามเพราะว่าเขาล้างไล่แบบนี้
ทีละ ทีละ
งานบ่คือเก่าเด้บอกไว้ก่อนเนี่ยงานหนักกว่าเก่าเด้
งานหนัก
หนึ่งสอง ครับ ใส่อ๋อนี่ โอ้ ซึ่งเนี่ย โอเค
จักมือพี่ติง
ไหน
เขานัดอีกวะนี่ กุมภา
เขาว่าเป็นหยังโรคเงินหลาย มันจะเป็นได้ฉีดยาโอ้เป็นอันนู่นที่หน้าเอิกมันจะเสริมหน้าเอิกมากบ่ นั่นแหละ
มันไม่บ่
เออคนใหม่มาเก่าโอ้คนเก่ามาใหม่
คนเก่าที่มาใหม่
คนใหม่มาเก่า เก่ามันก็ใจกลางเขาก็ได้ แล้วพี่เห็นแต่ข้าวมัน แล้ว หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
อากาศดีคักมื้อนี้ เราพักอยู่ไสนี่
เจ็ด
อยู่นี่แหละครับ
ได้หมองพักแล้วเหรอ
แม่นใกล้
ได้หมองเก่า
พี่ใส่
อ๋อ ยัง นิดนิด
หอน้องกองบอก
อากาศเริ่มเย็นเลย
บ่นี่ซอยหม้องซอยนี่
ครับ มอง รถไถซอยเนี่ยบอกเฮ้ยอยู่หน้าโรงงาน
ไอ้ หน้าโรงงานท้ายซอย
ตึกสูงเนี่ยบอก
บ่ครับ
ฮะ
หม้องเขาขายผักอยู่กับป้า
โอ้ยก็ป้าบอก
อากาศเริ่มหนาวแล้วหนาวมาก
192
อากาศเริ่มเย็น
192งานหนักกว่าเก่าเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ งานสบายกว่าเก่างานเสมอหม่องที่เคยติดหลายคนอะไรเขาก็ลดคน ออกจากนี้ไปเฮ็ดหยังมา ไปเฮ็ดโรงงานไหน
เอียเขียนถึงบ่ซื้อโต
มา
ถึงกี่ได้เนาะ
ครับแต่มันบ่มีสระ
บ่มีสระอะ
อิรักเกียรติบ่ใส่สระ 8 9 64
บ่มีสระอะ
128 บวก 64 192 192
เป็นคนใส่ก็สกลนคร
แม่นครับ
อำเภอวาริชภูมิ ก็บ้านเดียวกันแต่ก็พวกนั้นมันว่าแกล้งกันเขาบอกอีหยังนั่น
แม่น
เออ
วายุ
นั่นแหละบอกว่าไอ้พี่บ้านมันอยู่ใส่เสมอกับเมียมัน
โอ้เพิ่นเฮ็ดโรงแรม
ครับโอ้มาเฮ็ดเป็นโรงแรมคือเก่ามันบ่
บ่รู้จัก
เขาก็เฮ็ดงานโรงแรมเนาะ
ผมน่ะไปช่วงแบบหยุดนี่แหละ
เออก็บ่ไปอยู่ของเขาละบัดนี้
โอ้มันไกล
อยู่ไส
เพิ่นจิต
มันจิตก็บ่ไกลเด้อล่ะ
บ่ตอนมันรถมันติดไปเอารถมา
อ๋อก็ธรรมดาล่ะมันกลางใจกลาง
นั่งรถ3 ชั่วโมงนั่งรถเมล์
ใจกลาง
ป๊าด
ใจกลางกรุงเทพมันธรรมดาล่ะ เพลินจิต นะสวัสดีครับแล้วกัน
หายไปจักปีแล้วนี่
สองสามครับ 3 ปี
3 ปี
3 ปีหายไปความลับปี
โควิดแต่ปีใดโควิดอัน 63มาโควิดมันบ่เนาะ ประมาณ63โควิด82 อง